ตั้งแต่นั้นมานะถามบอสถามใครใกล้ตัวครูได้เลย ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถ้าใครที่มันทำร้ายเราแล้วเราเจ็บปวดได้เกินหนึ่งชั่วโมงโอ้แม่เจ้าเอามันมาไว้บนหัวเลย นะคะเอามันมาเทิดทูนแล้วก็นั่งกราบมันเลยนะคะอย่าให้ใครทำร้ายเราได้เกินหนึ่งชั่วโมงทุกคน ขนาดพ่อแม่เรานะคะอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะโอ๊ยพ่ออย่างเงี้ยค่ะพ่ออย่างเงี้ยเสียงสูงค่ะพ่ออย่างเงี้ย เจ็บไหมเจ็บอีกแล้วเหรอพ่อ อะไรนะพ่อเล่นหวยสามสิบบาทอีกแล้วเหรอพ่อ ทำไมอะพ่อทำไมพ่อต้องเล่นหวยสามสิบบาทหนูไม่เข้าใจเจ็บปวดทุกคนหนูคิดว่าพ่อจะเล่นสักสามหมื่นเสียใจพ่อเล่นน้อยมันไม่สมเกียรติไม่สมศักดิ์ศรี คนใกล้ใจทำเราทุกคน แล้วไง อย่าให้เกินหนึ่งชั่วโมงจัดการให้เสร็จไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอไม่เป็นไรไม่เป็นไรงวดหน้าไปบอกแกใหม่งวดหน้าหาเลขไปให้แกเยอะๆเลยงวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยพยายามจัดการชีวิตตัวเราเองค่ะแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆได้ เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะทุกคนว่าเราต้องหาวิธีการจัดการเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทุกคนครูให้แง่คิดพวกคุณแล้วนะอย่าให้ใครทำร้ายใจคุณได้เกินหนึ่งชั่วโมง อย่าให้ใครอะค่ะมาทำให้คุณรู้สึกแบบ อันอันอะไรอย่างเงี้ยอย่า เพราะว่าคุณกำลังปิดประตูความเฮงความปังความรวยของตัวเองจงเอาเวลาอันมีค่าของคุณ ไปเสริมหรือเพิ่มพลังบวกเข้าไปค่ะ เพิ่มพลังดีๆเพิ่มพลังบวกๆถ้าวันนี้ ครูจะบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียต้องถามตัวเองว่าอะไรที่ทำให้เราหายเหนื่อยหายเพลียอย่างครูเหรอถ้าถามครูนะเฮ้ยรู้สึกเหนื่อยเพลียๆสิ่งแรกที่ครูจะทำคือ ให้บอสพาไปร้านกาแฟหรือไปกินส้มตำนี่คือครูเลย เราต้องจัดการชีวิตตัวเราให้เป็นค่ะทุกคนถ้าวันนี้ครูรู้สึกเบื่อมากทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะมันจะมีคำถามอยู่ในหัวค่ะทำไมอ่ะทำไมวะมันเป็นธรรมดาทุกคนของมนุษย์ เราอย่าให้สิ่งที่เรากำลังสงสัยว่าทำไมวะทำไมล่ะ มันทำให้จิตเราอะค่ะไปต่อไม่ได้นะคะครูจะย้ายพลังงานทันทีสมมุติครูค่ะเหมือนกันถ้าคุณมาดูไลฟ์ครูแล้วคุณรู้สึกว่าเจ็บปวดเหลือเกินครูกำลังแทงกูร้าวระบมอะเจ็บมากทุกคนไม่ต้องดูครูออกไปก่อนเลยออกไปเลยไปดูคนอื่นไปทำสิ่งที่สร้างสรรค์ ครูบอกแล้วว่าเวลาครูพูดอะครูไม่รู้เลยว่าครูพูดถึงใคร ครูอยากพูดองค์รวม เมื่อมันโดนใครแล้วปรับได้คนนั้นได้กำไร แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าครูแม่งแทงกูแทงกูแทงกูเลือดสาดเลือดไหลไปต่อไม่ได้เจ็บปวดนอนน้อยชักดิ้นชักงอไปอื่นไปตรงอื่นก่อน นะคะเพราะถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นคุณน่ะคุณใช้เขาเสียดแทงคุณอยู่ทำไมอ่ะเพราะคุณไม่รู้เลยว่ามันเป็นใครเข้าใจไหมคะแต่ถ้าวันนี้คุณแข็งแกร่งพอคุณฟังเสร็จเฮ้ยเหมือนกูเลยสิ่งที่ครูพูดไม่เหมือนกูเลยเพราะฉะนั้นกูต้องพัฒนาเพราะฉะนั้นกูต้องเป็น new normal เออไม่ใช่กูต้องเป็น new อย่างเงี้ยค่ะกูจะเป็นคนใหม่กูต้องแบบใช้อะไรกูเดิมอะไรแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจไหมนี่คือสิ่งที่ เราต้องเรียนรู้และพัฒนานะคะเออเหมือนครูอะ ครูไป